คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์แบบละเอียด ซึ่งมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องสำคัญเหตุการณ์หักมุมและตอนจบหากคุณยังไม่ได้รับชมภาพยนตร์และไม่ต้องการเสียอรรถรสแนะนำให้หยุดคลิปนี้ไว้ก่อน แล้วกลับมาดูภายหลัง
เรื่องราวเริ่มต้นด้วยภาพในครัวขนาดใหญ่ เชฟหลายสิบคนเดินผ่านกันอย่างรีบร้อนแต่เป็นระเบียบเหมือนเครื่องจักร ทุกคนทำงานด้วยความกดดันสูงสุดเพราะอาหารหนึ่งจานผิดพลาด ทั้งระบบจะพัง บนโต๊ะหินอ่อนมีกองอาหารที่ตกแต่งอย่างประณีต เนื้อสเต็กฉ่ำไส้กรอกทำมือซุปข้นหอมกรุ่นเค้กที่ประดับด้วยทองคำเปลว เชฟใหญ่เดินตรวจงานอย่างเย็นชา เขาใช้เพียงสายตาก็กดให้พนักงานหัวหมอบได้ ใครทำผิดแม้แต่เส้นผมหนึ่งเส้นในจานโดนตวาดเสียงดังลั่นครัว ภาพสวยงาม แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ตัดภาพทันที ชายวัยกลางคนชื่อโกเลงลืมตาขึ้น ในห้องคอนกรีตสี่เหลี่ยม สีเทาทึม ว่างเปล่า มีเพียงเตียงสองเตียง และช่องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ตรงกลางพื้น มองทะลุลงไปได้หลายชั้นจนมองไม่เห็นก้น เสียงลมเย็นพัดผ่านช่องเหมือนหลุมศพที่มีลมหายใจ เขามองไปรอบๆด้วยความมึนงงก่อนพบชายอีกคนในห้อง ตริมากาซี ชายแก่หน้าตาเหมือนถูกโลกทรมานมาทั้งชีวิต เสียงห้าวหัวเราะเหมือนคนหมดสิ้นศีลธรรม โกเลงถามเบาๆ ที่นี่คือที่ไหน ตริมากาซีหัวเราะ นี่คือหลุมระดับ สี่สิบแปด โกเลงยิ่งงง ตริมากาซีจึงพูดด้วยเสียงนิ่งเย็นเหมือนเล่าเรื่องธรรมดา ที่นี่คือหลุม มีหลายร้อยชั้น ทุกวันจะมีแพลตฟอร์มอาหารลอยลงมาตั้งแต่ชั้นบนสุด ชั้นบนกินก่อน เหลือเท่าไรก็ไหลลงมาให้ชั้นล่าง โกเลงถาม แล้วถ้าชั้นล่างละ ตริมากาซียิ้มมุมปาก ก็อด เขามองหน้าโกเลงแล้วพูดช้าๆชวนขนลุก และทุกเดือนพวกเราจะถูกสุ่มย้ายชั้น แค่ประโยคนี้ก็เย็นไปถึงกระดูก มีบางอย่างกำลังมา แพลตฟอร์มอาหารเลื่อนลงมาอย่างเงียบเชียบ โกเลงเห็นอาหารบนโต๊ะ เหยียบย่ำเหลือทิ้งเศษกระจายและคาว ไม่มีความงดงาม แบบตอนอยู่ในครัวแม้แต่นิดเดียว ตริมากาซีตรงเข้าไป หยิบอาหารด้วยมือสกปรก กินกินกินอย่างคนไม่ได้ลิ้มรสอาหารเป็นเดือน โกเลงตะโกน คุณจะกินแบบนี้ไม่ได้ ต้องเหลือให้ชั้นอื่น ตริมากาซีชะงัก หันมามองด้วยสายตาเหยียดๆ ที่ชั้นบนไม่เคยคิดถึงเราหรอก แล้วทำไมเราต้องคิดถึงคนข้างล่าง เขาหัวเราะแล้วพูดประโยคที่โหดมาก ชั้นล่างไม่ใช่คน กลางคืนที่เงียบสนิท ในห้องมีเพียงเสียงหายใจของชายสองคน โกเลงถาม คุณเข้ามาที่นี่ทำไม ตริมากาซีตอบด้วยน้ำเสียงเหมือนเล่านิทาน เพราะฉันขว้างทีวีออกไปบนหัวคนเดินถนน แจ้งข้อหาก็ติดคุกที่นี่แหละ เช้าของวันถัดมา โกเลงถาม แล้วคุณเลือกของติดตัวเข้ามาเป็นอะไร ตริมากาซีล้วงข้างเตียง หยิบมีดคมกริบออกมา มีดที่เขาตั้งชื่อว่าซามูไรพลัส เพียงเห็นแววตาของชายแก่ โกเลงก็รู้ทันที มีดนั้นไม่ได้เอาไว้ป้องกันตัว แต่เอาไว้ทำในสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น เสียงร้องโหยหวนดังมาจากช่องกลาง แพลตฟอร์มเลื่อนลงพร้อมร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนโต๊ะ มิฮารุ หญิงผมยาวหน้าตาเลอะเลือนเหมือนคนผ่านนรกมาแล้ว เธอขี่แพลตฟอร์มลงมาทีละชั้น ใช้มีดเล็กๆฟาดคนที่พยายามแตะต้องเธอ ตริมากาซีมองแล้วพูดเบาๆ เธอทำแบบนี้ทุกเดือน บอกว่าตามหาลูก โกเลงถาม แล้วลูกเธออยู่ไหน ตริมากาซียิ้มเหี้ยม ไม่มีใครมีลูกในหลุมนี้ได้หรอก ภาพผู้หญิงที่สู้ทุกวิถีทาง เพราะเชื่อว่าลูกยังอยู่ในสักแห่ง มันทั้งเศร้าทั้งน่ากลัว เวลาเริ่มผ่านไปจนครบหนึ่งเดือนในคืนนั้น เสียงแก๊สในห้องดัง ชู่วัว ทั้งคู่หมดสติ ตอนที่โกเลงตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาอยู่บนเตียง แต่ถูกมัดด้วยผ้าปูเตียงอย่างแน่นหนา ขยับไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว ตริมากาซีนั่งอยู่ข้างๆ ยิ้มอ่อนเหมือนพ่อที่กำลังจะป้อนข้าวลูก เขาพูดเบาๆ ยินดีต้อนรับชั้น หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเอ็ด ตริมากาซีวางมีดซามูไรพลัสบนตักแล้วพูดอย่างใจเย็นที่สุดเดี๋ยวฉันจะตัดเนื้อในทีละนิดเพื่อให้เราสองคนอยู่รอดไปอีกเดือนโกเลงพยายามดิ้นพยายามตะโกนแต่เสียงของเขาแทบไม่ได้สะท้อนเพราะชั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคือชั้นที่ไม่มีคนเหลือเพื่อจะส่งเสียงกลับมาให้ได้ยินตริมากาซีนั่งเฝ้าอย่างใจเย็นเหมือนกำลังรอเวลาทำอาหารมากกว่าเตรียมฆ่าคนเขาบอกด้วยน้ำเสียงนิ่งไม่ต้องกลัวฉันจะตัดทีละนิดไม่ให้ถึงตายนะโกเลงตะโกนคุณมันบ้าตริมากาซีมองเขานิ่งๆแล้วพูดช้าๆแบบเฉือนใจที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนดีมันมีแค่สองแบบเท่านั้นผู้กินกับผู้ถูกกินคำพูดเรียบง่ายแต่ทำให้โกเลงขนลุกทั้งตัววันถัดมาชายแก่เริ่มเอามีดซามูไรพลัสเช็ดกับเสื้อตัวเก่าแล้วเดินมาที่ขาของโกเลงโกเลงดิ้นสุดแรงแต่ถูกมัดจนเลือดซึมความเจ็บของการถูกบีบเชือดยังไม่เท่าความกลัวว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นตริมากาซีพูดเสียงนุ่มฉันจะเริ่มด้วยชิ้นเล็กๆเพื่อไม่ให้นายติดเชื้อเร็วเกินไปเขาก้มลงและกรีดเสียงเนื้อถูกเฉือนเบาๆแต่ดังในหัวของโกเลงเหมือนระเบิดโกเลงกรีดร้องเลือดไหลลงพื้นเป็นเส้นยาวตริมากาซีเก็บชิ้นเนื้อเล็กๆเดินไปนั่งกินอย่างสบายใจเหมือนมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตโกเลงมองด้วยน้ำตาทั้งความเจ็บทั้งความสิ้นหวังและทั้งความเกลียดชังที่เริ่มเติบโตโกเลงนอนไม่ได้เพราะทุกครั้งที่เขาหลับตริมากาซีจะนั่งจ้องเหมือนล่าเหยื่อมีดอยู่ในมือตลอดเวลาบางคืนตริมากาซีจะลูบใบมีดเบาๆเหมือนกำลังปลอบเพื่อนรักแล้วพูดประโยคที่ทำให้ชายทุกคนสยองได้นายนี่เนื้อนุ่มกว่าที่คิดนะแพลตฟอร์มอาหารเลื่อนลงบนมันเต็มไปด้วยเศษอาหารเละเทะแต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดเพราะมิฮารุยืนอยู่บนนั้นเธอเห็นโกเลงถูกมัดเห็นเลือดไหลเห็นตริมากาซีนั่งกินเนื้อคนอย่างสัตว์ทันทีที่แพลตฟอร์มถึงชั้นเธอพุ่งเข้าใส่ตริมากาซีเสียงมีดเสียงโลหะเสียงร่างกระแทกพื้นดังระงมโกเลงมองภาพนั้นราวกับเห็นเทวดาจากนรกลงมาช่วยตริมากาซีสู้สุดแรงแต่สู้ความบ้าคลั่งของมิฮารุไม่ได้เลยไม่ถึงยี่สิบวินาทีเธอใช้มีดเชือดคอเขาอย่างเฉียบขาดเลือดพุ่งเป็นสายร่างชายแก่ทิ้งลงพื้นไม่มีลมหายใจอีกมิฮารุเดินเข้ามาใช้มีดตัดเชือกให้โกเลงแต่ไม่พูดอะไรสักคำก่อนเธอจะกลับขึ้นแพลตฟอร์มแล้วเลื่อนลงต่อเหมือนเธอเป็นเงาที่อยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้นและสิ่งที่เธอทิ้งไว้ให้โกเลงคือร่างของตริมากาซีเต็มไปด้วยเนื้อเต็มไปด้วยเลือดเต็มไปด้วยความจำเป็นสำหรับการอยู่รอดโกเลงมองร่างไร้วิญญาณตรงหน้าเขาหิวเขาเจ็บเขาเกือบจะตายและตอนนี้ตรงหน้าของเขามีสิ่งที่ทำให้มนุษย์อยู่รอดได้หนึ่งเดือนเขาพูดกับตริมากาซีทั้งน้ำตาเหมือนขอโทษเหมือนอ้อนวอนเหมือนสารภาพบาปฉันฉันต้องใช้ร่างนายเพื่ออยู่รอดจากนั้นเขาก็กินเนื้อคนเป็นครั้งแรกในชีวิตทั้งสะอิดสะเอียนทั้งร้องไห้แต่ก็ยังต้องกินเพราะถ้าไม่กินเขาตายนี่คือความจริงของหลุมนี้มันทำให้คนดีต้องเลือกการกระทำที่เลวที่สุดแก๊สปล่อยอีกครั้งโกเลงหมดสติเมื่อเขาตื่นขึ้นเขานอนอยู่ในห้องใหม่ที่สะอาดกว่ามีเตียงสองเตียงมีกระโถนไม่มีคราบเลือดและมีคนใหม่ในห้องอีมากูรีหญิงวัยกลางคนมีสีหน้าเหมือนคนที่เคยเชื่อในระบบโกเลงถามคุณเข้ามาเพราะอะไรอีมากูรีตอบอย่างภาคภูมิใจฉันอาสาเข้ามาเองเพื่อพิสูจน์ว่าระบบนี้สามารถทำให้ทุกคนมีอาหารกินอย่างเท่าเทียมได้ถ้าทุกคนมีเหตุผลมากพอโกเลงหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลทางใจ คุณยังไม่รู้จักหลุมนี้ดีพอ แพลตฟอร์มลงมาถึงชั้นที่พวกเขาอยู่ บนโต๊ะมีอาหารมากมาย ยังสวยงาม เพราะพวกเขายังอยู่ชั้นบน อีมากูรีหยิบอาหารอย่างสุภาพ แล้วพูดเสียงดังลงช่อง โปรดกินแค่พอดี อย่าลืมแบ่งให้ฉันต่อไปนะคะ ชั้นล่างตอบด้วยเสียงตะโกนด่า เสียงเหยียด เสียงหัวเราะ เสียงขว้างกระโถน อีมากูรีหน้าเสียทันที โกเลงพูดด้วยเสียงเย็น นี่แหละมนุษย์ อีมากูรีพยายามประสานงาน เจรจา วิงวอน ให้ทุกชั้นเหลืออาหารตามจำนวนกำหนด แต่สิ่งที่เธอได้รับคือ เสียงดูถูก เสียงหัวเราะเหี้ยม เสียงขู่จะข่มขืน เสียงเหยียดเพศ เสียงเย้ยหยันว่าชั้นบนไม่เคยเห็นหัวเรามานานแล้ว จนวันหนึ่ง อีมากูรีร้องไห้ เธอตระหนักว่าระบบที่เธอออกแบบล้มเหลว โดยสิ้นเชิง โกเลงบอกเธอ คุณคิดว่าคนจะมีเหตุผล แต่จริง ๆ แล้วคนหิวสัตว์ อีมากูรีไม่กินเนื้อสัตว์ เธอเป็นมังสวิรัติและพยายามกินให้น้อยที่สุด แบ่งอาหารให้โกเลงเยอะกว่าเสมอ หลายครั้งเธอมองโกเลงด้วยสายตาเห็นใจ แต่ยิ่งนานเธอดูหดหู่ขึ้นเรื่อยๆ ราวกับใจแตกสลายช้าๆ คืนหนึ่ง เธอบอกโกเลงว่าไม่มีใครควรถูกเอามาอยู่ที่นี่ โกเลงถาม คุณเคยเอาเด็กเข้ามาไหม เสียงอีมากูรีสั่นตามกฎเด็กอายุต่ำกว่า สิบหก ห้ามเข้าแต่ฉันไม่แน่ใจว่าจะมีใครโกงได้หรือเปล่า โกเลงมองเธอ รู้สึกแปลก เหมือนคำพูดเธอไม่ตรงสักเท่าไหร่ โกเลงตื่นขึ้นมา แต่ไม่เห็นอีมากูรีบนเตียง เขาลุกไปดู และพบว่าเธอแขวนคอตัวเองด้วยผ้าปูเตียง เหมือนเธอรับความจริงของหลุมนี้ไม่ได้อีกต่อไป เธอเลือกทางจบด้วยตัวเอง เพราะเชื่อว่าการตายอาจเป็นอิสระทางเดียว โกเลงนั่งมองเธอ ทั้งเสียใจ ทั้งโกรธ ทั้งสับสน ทั้งโดดเดี่ยวจนใจจะขาด และอีกครั้งเขาต้องกินร่างคนเพื่ออยู่รอด วันต่อมาโกเลงอยู่ลำพัง เขาเริ่มเห็นภาพหลอนของตริมากาซี ชายแก่ปรากฏตัวนั่งบนเตียง คุยกับเขาเหมือนยังมีชีวิตอยู่ ตริมากาซีพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ ฉันบอกแล้วหลุมนี้จะเปลี่ยนคนดีให้กลายเป็นสัตว์ โกเลงต่อไปให้พ้นจากหัวฉัน แต่ภาพหลอนยังนั่งยิ้ม ราวกับติดอยู่ในความทรงจำที่ไม่มีวันตาย เขาเริ่มคิดว่าอาจจะบ้าไปแล้ว หรือหลุมนี้กำลังกินความเป็นมนุษย์ของเขาไปทีละนิด เสียงแก๊สพ่น โกเลงหมดสติ แล้วตื่นมาในห้องชั้นใหม่ เขามองไปรอบๆ และเห็นชายร่างใหญ่มีกล้ามแน่นตัวสูงแบบนักสู้ ชื่อบาฮาท่าทางเขาไม่เหมือนคนอื่น เขาดูตื่นตัวหนักแน่น เหมือนคนที่ยังไม่สูญเสียความเป็นมนุษย์ เขามาพร้อมอาวุธคือเชือกเส้นยาว โกเลงถาม คุณเอาเชือกมาทำไม บาฮาตอบด้วยแววตาจริงจัง ฉันจะปีนขึ้นสู่ชั้นบนสุด เพื่อขอให้พวกเขาเปลี่ยนระบบนี้สักที นี่คือคนเดียวในหลุมที่ยังเชื่อในความหวัง วันหนึ่ง บาฮากรีดขว้างเชือกขึ้นไปยังชั้นข้างบน เพื่อให้คนด้านบนช่วยดึงเขา เขาตะโกนด้วยความจริงใจ ช่วยดึงฉันขึ้นไป ฉันต้องการแค่ขึ้นไปคุยด้วย เสียงบนชั้นบนสุดตอบกลับด้วยน้ำเสียงหยิ่งไปให้พ้น แต่บาฮายังไม่ยอมแพ้ เขาพยายามปีนเชือกต่อเอง ใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อปีนขึ้น และเหมือนเขาจะทำได้ จนกระทั่งผู้ชายชั้นบนขี่รถลงมาตรงหน้าเขา ขณะเขากำลังปีนอยู่ เสียงหัวเราะดังสะท้อนลงมาหลายชั้น ความหวังของบาฮาแตกสลายตรงนั้น ชายใหญ่กำหมัดแน่น แต่สุดท้ายก็ต้องปล่อยเชือกลงมาอย่างหมดแรง ภาพนี้โคตรเจ็บปวด เหมือนบอกว่าคนชั้นบนไม่เคยสนใจคนชั้นล่างเลย บาฮานั่งนิ่ง เหมือนกำลังคิดอย่างหนัก เขาหันมาบอกโกเลงว่าการปีนขึ้นไปมันเป็นไปไม่ได้ มีแค่ทางเดียวที่จะเปลี่ยนระบบนี้ได้ โกเลงถาม ทางไหน บาฮาดมองแพลตฟอร์ม และพูดประโยคที่เปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมด เราต้องลงไปข้างล่าง ไม่ใช่เพื่อกิน แต่เพื่อปกป้องอาหารให้ถึงชั้นล่างสุด โกเลงนิ่ง คิดอย่างหนัก แต่นั่นคือครั้งแรกที่มีคนตั้งใจช่วยทุกชั้น เมื่อแพลตฟอร์มมาถึงโกเลงกับบาฮากระโดดขึ้นไปบนมัน และแพลตฟอร์มก็ไหลลงชั้นต่อไปเรื่อยๆ ทั้งคู่ตะโกนบอกคนทุกชั้น อย่าแตะอาหาร เราจะสั่งระบบใหม่ ทุกคนจะได้กินเท่ากัน แต่ชั้นล่างไม่ฟัง หลายชั้นพยายามแย่งอาหาร บางชั้นใช้ไม้ใช้เหล็กพยายามกระโดดเข้ามาแย่ง บาอาฮาจึงต้องต่อสู้ เขาใช้คทาเหล็กฟาดพวกที่บ้าคลั่ง เสียงกระดูกหักดังสนั่น จนเลือดของคนที่สู้กับเขาเปื้อนเสื้อเต็มไปหมด โกเลงเองก็ต้องลงมือ นี่คือครั้งแรกที่เขาต้องฆ่าเพื่อช่วยระบบ ชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลในช่วงนี้ โกเลงคิดขึ้นว่าถ้าจะให้ระบบข้างบน รับรู้ว่าข้างล่างมีปัญหา ต้องส่งอาหารจานหนึ่งกลับไป ครบสมบูรณ์ที่สุด อาหารที่พวกเขาเลือกคือพานาคอตต้า ของหวานที่อยู่บนโต๊ะตอนแรกสุด และเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบของระบบ พวกเขาตั้งใจจะปกป้องมัน ไม่ให้ใครแตะเพื่อส่งกลับไปเป็นสารให้ฝ่ายบริหาร พวกเขาต่อสู้ ปกป้อง และกำจัดชั้นที่บ้าคลั่งจนมือสั่น เลือดทั้งหลายเปรอะเต็มพื้นแพลตฟอร์ม แต่พานาคอตต้ายังไม่ถูกแตะ แพลตฟอร์มเคลื่อนไปเร็วขึ้น ลึกขึ้น มืดลง จนทั้งสองเริ่มไม่รู้ว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้ว บาอาฮาถาม นายคิดว่าจะมี สองร้อยห้าสิบ ชั้นไหม โกเลงตอบ ไม่รู้ แต่ฉันว่าน่าจะมากกว่านั้นเยอะ เมื่อพวกเขาผ่านชั้น สองร้อยห้าสิบ แล้วยังไม่ถึงก้นหลุม ทั้งคู่เริ่มตระหนักว่าระบบนี้ใหญ่กว่าที่ใครเคยคิดหลายเท่า คนเริ่มตายมากขึ้นในชั้นล่าง บางชั้นว่างเปล่า บางชั้นเต็มไปด้วยศพ บางชั้นคนกินกันเองเหมือนสัตว์ หลุมนี้คือความสิ้นหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุด แพลตฟอร์มลงถึงชั้น สามร้อยสามสิบสาม ปรากฏว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซ่อนอยู่ใต้เตียงชั้นนั้น เด็กตัวเล็ก อายุราวๆ สิบถึงสิบสอง ปี ซ่อนอยู่เงียบๆ หน้าเต็มไปด้วยฝุ่น แต่ตาใสเหมือนยังบริสุทธิ์ โกเลงถามเบาๆ เธอคือลูกของมิฮารุ เด็กไม่ตอบ แต่เดินเข้ามาหาพานาคอตต้า เขามองเธอด้วยความเวทนา เพราะนี่อาจเป็นมนุษย์คนเดียวที่ยังมีความหวังในหลุมนี้ โกเลงบอกบาฮาพานาคอตต้าไม่ใช่สารแล้ว บาฮานิ่งและพูดว่า งั้นตัวเด็กต่างหากที่เป็นสาร เขาพิงกำแพง มองโกเลงด้วยรอยยิ้มอ่อนแรง ฉันหมดเวลาของฉันแล้ว โกเลงรีบจับเขา ไม่ นายต้องขึ้นไปกับฉัน บาฮารัตส่ายหน้า นายต่างหากต้องไปต่อ บาฮารัตหลับตา และจากไปอย่างสงบ โกเลงน้ำตาไหล แต่เขาไม่มีเวลาเศร้า เพราะโต๊ะกำลังดิ่งลง ชั้นสุดท้าย ชั้นที่ไม่มีตัวเลข ที่ล่างสุด ไม่มีแสง ไม่มีอาหาร ไม่มีเสียง มีเพียงความมืดสนิทเหมือนภายในร่างสัตว์ยักษ์ย้าย โกเลงยืนอยู่บนนั้น เด็กหญิงนอนบนโต๊ะอย่างสงบ เธอคือสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในระบบ โกเลงรู้ทันทีว่าข้อความคือเธอ ไม่ใช่พานาคอตต้า ไม่ใช่ความหวัง แต่คือการมีมนุษย์ตัวเล็กๆซ่อนอยู่ในนรกแห่งนี้ ก่อนที่เขาจะหันไปเห็นเทรมากาซีเพื่อนร่วมห้องคนแรก ยืนอยู่ในเงามืดยิ้มให้เขา เทรมากาซีพูดเบาๆ ถึงเวลานายแล้วโกเลงอย่าตามขึ้นไปเลย โกเลงยิ้มกลับ เขาก้าวลงจากโต๊ะปล่อยให้เด็กหญิงขึ้นไปเพียงลำพัง โต๊ะพุ่งขึ้นด้วยความเร็วสูง แสงจากด้านบนเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนท้ายที่สุด แสงนั้นกลืนภาพทั้งหมดเข้าสู่จอ ภาพตัดไปทันที ไม่มีใครรู้ว่าเด็กขึ้นไปถึงไหน ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าหน้าที่จะทำอะไร ไม่มีใครรู้ว่าระบบจะเปลี่ยนหรือไม่